เออ
เออ <laughs> เฮ้ยจังลำเสียง
ลำเสียง
เออทองไหนนึงนะกำจมมา
ไปเอาอะไรทุเรียนเอา อันนั้นที่ขันโลกปปีสมมติ ลำเสียงอะไรกันไหนเปิ้ลมาลำเสียง
ทองมาเหอะหยิบกัน หยิบอะไรกัน
เหอะ
ขอ
ซุมจีน่าตุจีน่า
จีนไหนจีนไหนว่า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากับน้องๆนะคะ <laughs> พร้อมหน้าพร้อมตากับน้องๆนะคะ เราเห็น <laughs> อย่าหัวเราะ <laughs> อย่าหัวเราะดิ เราเห็นน้องๆแบบชื่นชมชื่นชอบดาราเมืองดาราไทยนะคะเยอะมากเลยนะคะก็เราจะมาถามว่า น้องๆชอบดาราไทยคนไหนเป็น
ในจอที่ไหนเป็นปึ่งจ้อมือ
นางเอกใน อะไรประมาณนี้เนาะเอาในกระลักเสือกันโย อะไรสุขสักนะ สุขสักตั้งแต่เนอะ นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนชอบใครนะคะเขารู้จักดาราไทยเยอะขนาดไหนนะคะ
จ่อยไหม
แล้วเขาดูทีวีไทยมากขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะนี่น้องๆก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะวันนี้ก็มาแบบ
เอากระแวงไปเรื่องเสียงไง
พร้อมหน้าพร้อมตานะคะน้องทิพย์ก็เลยจะมาสัมภาษณ์น้องๆดูนะคะว่าความคิดเห็นของเขาเนาะว่าชอบดาราคนไหนบ้างนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากน้องหอมพองอ้อยน้องหอมเงินคนแรกเลยนะคะ เชียร์ นี่คนแรกเลย ทองหน้าทองหน้า อ่ะเข้ามา
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่จะถามว่า คือน้องดู ตอนนี้น้องดูทีวีไทยไหมดูหนังไทยไหมหรือน้องชอบดาราไทยคนไหนบ้างบอกชื่อได้ไหมกี่คนรู้จักกี่คนอะไรอะ ประมาณนี้เนาะ
ไอ้กำลังจะพอ
<laughs> ไปถามคนอื่นอีก ดูทีวีไทยไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ดูเหรอ
ค่ะ
แล้วดูอะไรอ่ะ
ดูเพลงแล้วดูวิดีโอในเพจเองค่ะ
อ๋อส่วนมากนี่ฟังเพลงไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ดูหนังนี่หนูดูหนังอะไร
หนังจีนแบบนี้ค่ะ
หนังจีนเหรอโอเค แล้วดาราไทยรู้จักใครบ้าง
ดาราไทย มัวเลย
<laughs> ตลกวะ เออโอเคโอเคหอมเงินนี่ไม่ดูทีวีไทยฟังเพลงไทยได้อย่างเดียวแต่ไม่รู้จักดาราไทย
ค่ะ
อ้ำพัชราแบบนี้ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักอ้ำพัชราภาแล้วก็
อ่า
เจมส์จิรายุ
อ๋อเจมส์จิรายุ
แล้วก็หญิงแต้วเหรอ
ยิงแต้วเอา
แต้ว
แต้วเออ โอเค <laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมรู้จักประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
รู้จักประมาณ
แล้วคนถัดไปคนถัดไป แนะนำชื่อด้วยแนะนำชื่อด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใบหอมค่ะ
น้องหมวยหอม คือพี่จะมาสัมภาษณ์น้องว่าน้องดูทีวีไทยไหมตอนนี้หรือว่าดูอะไรบ้างหรือว่าดูรู้จักดาราไทยคนไหนบ้างบอกพี่ได้ไหม
เข้าจากดูสกุล
บอกหน่อยดูทีวีไทยไหมดูทีวีไทยไหม
เขินกล้องไง
ไม่ดู
ไม่ต้องเขินเนี่ยเหมือนคุยกับพี่นี่แหละ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ฟังแต่เพลงเกาหลี
อ๋อฟังเพลงเกาหลี อันนี้ไปนอกเลย ส่วนมากคือฟังเพลงเกาหลีใช่ไหมอ๋อ อันนี้ไปทางเกาหลีนะคะ แต่ทำไมพูดไทยได้อะไม่ดูทีวีไทย
ก็ดูอยู่
ดูอยู่ แล้วฟังเพลงไทยไหม
ฟังอยู่ค่ะ
อ๋อ ฟังเพลงไทยด้วยนะคะ ก็ละครไทยสมัยนี้เด็กๆก็ไม่ค่อยดูกันแล้วเนาะ หนังไทยละครไทยเนาะ
นะเมื่อหากัน
อะไรกัน เมื่อหากัน นี่เรามาสัมภาษณ์ เดี๋ยวนั่งขยับมาทางนี้ ขยับมาทางนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องจันพองค่ะ
จันฟองใช่ไหมคะ แล้วอยากจะพี่สัมภาษณ์เมื่อกี้เหมือนน้องได้ยินนั่นแหละ แล้วชอบอะไรบ้าง ดาราไทย
ชอบโลตัสปฐมพงศ์แล้วก็มีสกุลอนุวัฒน์สองคน
ใครอะไรบ้างนะ
โลตัสปฐมพงศ์มีสกุลอนุวัฒน์
ฮะ
เวียสกุลวัฒน์
อ๋อพี่เวียสกุลวัฒน์
มีสกุล
อย่าหัวเราะดิน้องเขาแบบ คือแบบดูทีวีไทยไม่ดูทีวีไทยดูตรงนี้นะคะ คือเขารู้จักนามสกุลของดาราไทยด้วยนะคะ ทุกคน โอ้สองคนนี้ใช่ไหมคะ ที่ชอบแล้วฟังเพลงไทยไหม
ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟัง อันนี้ก็ฟังเพลงเกาหลีอีก <laughs> ฟังเพลงนอกอีกใช่ไหม
จีน
จีนอ๋อเรียนภาษาจีนฟังเพลงจีนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
น้องหอมเงินก็ฟังภาษาจีนค่ะ ฟังเพลงจีน
ฟังเพลงจีนอ๋อเฮ้ยสัมภาษณ์คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องนวลพองค่ะ
น้องนวลฟอง <laughs> อยากจะสัมภาษณ์ว่าดูทีวีไทยไหมแล้วรู้จักดาราไทยกี่คนนะคะ
รู้จักพี่เบลล่าค่ะ
เบลล่าโอเคหนึ่งคน <laughs> แล้วใครอีกคะ
ไม่รู้จัก
รู้จักพี่เบลล่าคนเดียวเหรอ
เบลล่า
คือแบบดาราไทยที่แบบเราดูแบบไม่จำเป็นแบบดาราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยที่เราดูช่อง 25นู่นนี่นั่นอ่ะ เห็นน้องๆก็ไม่ค่อยดูเหรอ อ๋อโอเค ดูจากพี่เบลล่าคนเดียว ก็เนี่ยแหละก็คือแบบ ภาษาเราคล้ายเคียงกันเนาะน้องๆก็ ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ค่อยดูละครไทยกันแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยรู้จักละลายกันเยอะเนาะ นี่
ไม่
มาจากตรงนี้ <laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องจามนะคะ
น้องจามค่ะอันนี้คือแบบตัวแม่เลยเดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆก่อน เห็นแบบ ไปอยู่ใกล้ๆก่อน <laughs> โอเคค่ะก็สัมภาษณ์เหมือนเมื่อกี้เนาะแล้วน้องดูทีวีไทยกับรู้จักดาราไทยใครบ้างเยอะไหมพูดมาทั้งหมดที่ดูน้องรู้จักพูดมาทั้งหมดเลย
หลากหลายมากเลยค่ะ
เออนั่นแหละ
มันจะเป็นพี่ไบรท์วินใช่ไหมคะแล้วก็
ไบรท์วิน
พี่ออฟแล้วก็พี่กัน ช่องเจียมิมเสือห้าก็ดู <laughs> ดูเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อ๋อโหแค่อันนี้คือแบบดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะอืมแล้วลาลาแบบซ่องใหญ่ๆแบบเนี้ย357แบบเนี้ยรู้จักอะไรใครบ้างสามช่องสามช่องสามก่อน
พี่หมักวลีน
นี
พี่มิวนิษฐา
่ มิวอ๋อ
แล้วก็ พี่แต้วเหรอคะ
เออแต้ว
พี่แต้ว ใครอีกอ่ะ
<laughs>
โอ้เยอะมากเลยค่ะจำไม่ได้
อืมแล้วอันตอนเนี้ยดูละครอะไรบ้างละครอะไรติดที่สุดตอนนี้ ชื่อละคร
น่าจะเป็นกงกรรมนะคะ
กงกรรมเหรอ
มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อกงกรรมมาอีกครั้งหนึ่งเหรอ โอ้ยเนี่ย <laughs> ดูที่คือแบบตลอดเลยถ้าแบบมากินของกินร่วมกันแบบเนี้ยน้องๆก็จะแบบว่า
ไม่น่าจะ
เออไปดูทีวีอะไรทีวีไทยก่อนนะเนี่ยนั่นเนาะก็คนนี้ก็รู้จักเยอะมากเลยแบบโอ้โหน้องๆรู้จักชื่อถึงนามสกุลของพี่เขาด้วยนะคะ โอเค
มาเยอะ
มาเยอะมาก
อีเลนูเขาอะ
โอเค
สวัสดีค่ะชื่อน้องศรีนนท์ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องรู้จักดูทีวีไทยแล้วก็รู้จักดาราชื่ออะไรใครบ้างนะ
อ๋อ
ฉันนอนอยู่มัน
ชอบพี่หมากปริญค่ะ
ชอบพี่ฟังเพดีน
แล้วก็ ชื่นชอบพี่ใหม่ลวิกาค่ะ
ใหม่ลลิกาอ๋อ แล้วใครอีก
พี่เบลล่าค่ะ
เบลล่าโอ้ยเบลล่ารู้จัก
มินพี่มิน
พี่มิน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 
มิน
ฮะ
อ๋อ
พี่มิน
มินพิชยะ
มินพิชยา
มินพิชยะอ๋อดูดิมินมันมีมินกี่คนอะสองคนเนาะ
มิน มินช่องสามแล้วก็ช่องเจ็ด
ใช่มีช่องสามช่องเจ็ดเนาะนี่รู้จักด้วยแล้วตอนนี้ติดละครอะไรชื่ออะไร
กล่าวฟ้ามีตะวันค่ะ
ฟ้ามีตะวัน
จบไปแล้ว
กล่าวฟ้ามีตะวันแต่จบไปแล้วค่ะ
อ๋อแล้ว มีอะไรติดมาอีกไหมติดละครอะไรอีกไหม
ยังไม่มีค่ะ
จบไปแล้ว ไม่มีเหรอ
มาเดี๋ยวยังมา มาแล้วแม่เปิดโดนถาม
พอเราถามมันเนี่ย โอเคนะคะก็
อยู่ที่เฮือนมาทุ่มถึงอยู่ที่เฮือนมา
วันนี้เราก็มากินเม่งปลาทูกันนะคะก็ได้มาถาม น้องๆที่แบบรู้จักดาราไทยกันนะคะส่วนมากรู้จักกันหมดเลยนะคะแต่
เกี่ยวกับอะไร
มีน้องหอมเงินก็เรียนภาษาจีนเนาะไม่ค่อยรู้จักจีนไม่ค่อยรู้จักไทย นี่เขารู้จักกันหมดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรา อ่ะ
มันจินบางไหน
หยุดแป๊บหนึ่งประมาณสัก
ไหนอะกินโ
หยิบ
ขึ้นกล้องเลย
โอเคค่ะก็สำหรับน้องทิพย์นะคะน้องทิพย์รู้จัก ดาราไทยใครบ้างนะคะ
โอ้
ดู
จีมิมสิฮะ
ทั้งช่อง25 GMM 25แล้วก็ช่อง33ตอนนี้เป็น33เนาะแต่ก่อนเป็นช่อง3นะคะช่อง7นะคะตอนนี้ก็ ดูอยู่นะคะละครไทยแต่ก็ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่
น้ำปลามันบัง
ปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าทำงานนะคะทำงานใน YouTube ก็เลย
เนี่ยปลาอยู่ป้องเหรอ อยู่จะมาไหนจังวะ
เล่น YouTube มากกว่านะคะ
เออเย่แน่
โอ้
แหกของมันแปลได้ค่ะของมันแหวนค่ะ
<laughs>
เขาจอดแล้วฟัง
ได้เกี่ยวว่า
มันก็ดังอ่ะ
ก็ต้องมาหามันจีนนะตัวน่ะหางจีนได้
มันขึ้นชื่อ
หางจีนได้
เอาไว้ตั้งหนาบ้างเหรอมันก็หันเดี๋ยวเรา
เอาไว้ตั้งนานมาหอมกล้องมากแล้ว นะคะก็
ท้องท้องท้อง
น้องทิพย์รู้จักใครบ้างอ้ำพัชรานี่ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกค่ะพี่อ้ำพัชราแล้วก็ หมากปริญนะคะนี่รู้จักแล้วก็
ไปแล้วกิน มันหยิบกันเนาะ
บางทีเรารู้จักหน้าแต่ว่าพูดชื่อไม่ค่อยเป็นอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วที่ชอบที่สุดคือ เป็นพระเอกอะที่หน้าตาขาวๆชื่ออะไรนะนิวอะไรนะ นิวอันหนาตังแบบขาวๆมาตาตีๆนั่นนะ
จักเดียวเออ
<laughs> นิวอะไรอะอันแบบ
นิวกษกร
ฮะ
นิวยังเหรอ
อันฮกจึกๆด้วยตะซิมันนะ
กง ก็นิว กสกโอ้ไม่รู้ยังสกรนี่หมด
พี่นิวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรู้จักเดี๋ยวจะเอารูปภาพมาแปะให้นะคะชื่นชอบคนนั้นนะคะคือแบบหน้าตาแกหล่อมากแล้วก็ไม่เคยมี
เออ
ข่าวเสียหายเลยนะคะมีแบบข่าวแกไม่ค่อยมีนะคะข่าวมีแต่ข่าวดีทั้งนั้นเลยนะคะข่าวเสียหายไม่ค่อยมีนะคะพี่นิวคนนี้หล่อมากเล่นละคร ถึงแม้เล่นละครน้ำเน่า ไม่มีใครดูน้องทิพย์ก็ชอบดูนะคะ
ละครน้ำเน่า
<laughs> ไม่มีใครดูน้องทิพย์ก็ชอบดูนะคะดูแต่ดูแกนั่นแหละดูแบบ เนื้อหาของแกบางทีมันไม่ค่อยน่าดูเราก็ดูนะคะแบบ ชอบแกแบบนี้เนาะ จะตั้งแรง
ยังเหรอ
แรงเนี่ย ก็กลางค่ำมันจะเสเนี่ยกล่องโกโปน เยียบเนี่ย วันนี้กินเมี่ยงปลาทูกันนะคะ
คำเหี่ยวไอ้กู
เมี่ยงปลาทูกับกินผักเยอะๆนะคะจะอร่อย
น้ำยังกับดิน
ทำไมนอนเนอะก็เกี่ยวแล้วจะมา
อร่อย
ของมา เอาแบบนั้นนะ เนาะ
ปลาสลัดมันคุ้มอ่ะเนาะ
เจไว้ทั้งวันเนาะ
นี่นะเดี๋ยวมึงมาสื่อเรียนคนเฒ่ามีก็สื่อมานะ มันแต่
ก็หันเจ้าวันอยู่เดียวสื่อที่หลังเนี่ย
สวยๆ อยู่ไหนน้องพ่อ
สวย
สวยละ เขาอย่าไปรู้มองไหนกันสองคนนะ
ใช่ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็ เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากินเมี่ยงปลาทูกันอร่อยที่สุดเลยนะคะ ก็ได้ถามไถ่น้องๆ เรื่องชอบดาราคนไหน รู้จักดาราชื่ออะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนมากเราชาวเชียงตุงเราจะดูทีวีไทยกันเนาะ บางคนเรารู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อก็มีนะ เรารู้จักกันเยอะแยะเนาะ ดาราไทยอ่ะ ก็เลยมาพูดคุยแล้วก็ถามไถ่นิดนึงนะคะ กับน้องๆ เขานะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าพี่ๆ คนไหนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
จริงๆ